สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์รุ่งพรอีกเช่นเคยนะครับ จากช่องทาง YouTube Mazda Review by อาจารย์รุ่งพร Biz Motor Mazda สุขุมวิทหกสิบห้า ครับ วันนี้ผมมาแนะนำการใช้งานตัวรถ All New ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเป็นแบบไหน เมื่อลูกค้ารับรถไปใช้งานจริงนะครับ จะได้ใช้งานอย่างถูกต้องตามผมมาเลยครับ โอเคครับ ขออนุญาตอธิบายการใช้งานตัวรถให้นะครับ ซื้อรถ Mazda ได้กุญแจไป สอง ดอกด้วยกันนะครับ ก็หายดอกหนึ่งตกประมาณเกือบ เจ็ดพัน บาทต่อดอกนะครับ ล็อกจากตัวบน ปลดล็อกจากตัวกลางเหมือนรถทั่วๆไปของ Mazda แต่ของ ซี เอ็กซ์ แปด เขาจะมี Smart Keyless อยู่ด้วยกัน สาม ตำแหน่ง ประตูหน้าขวา ประตูหน้าซ้าย แล้วก็ประตูท้าย ระยะห่างของตัวรถกับกุญแจในการใช้ Smart Keyless ระยะห่าง แปดสิบ เซน คุณลูกค้าใส่ในกระเป๋ามาแบบนี้สามารถกดจากตรงนี้ได้เลย ล็อก แล้วก็ปลดล็อก ลูกค้าฟังสัญญาณมัน ถ้าเราล็อกจะดังครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเราปลดล็อกจะมีสัญญาณดังสองครั้งแบบนี้นะครับ ข้อดีของระบบ Smart Keyless ประตูบานใดบานหนึ่งไม่สนิทนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นบานไหนนะครับ ผมล็อกด้วยตัวกุญแจรีโมท สัญญาณไม่มีเงียบ แต่ถ้าผมล็อกด้วยตัวระบบ Smart Keyless จะมีสัญญาณเตือนคุณลูกค้าครับ แบบนี้นี่คือข้อดีของ Smart Keyless อยากให้ใช้ตัวนี้ ผมปิดเข้าไปครับ อ่ะผมล็อกรถเลยนะครับ ในตัว ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ จะมีเปิดฝาท้ายจากตัวกุญแจได้นะครับ ที่เขียนคำว่า โฮ นะครับ ตัวเปิดฝาท้าย สมมุติรถล็อกอยู่แบบนี้ ผมอยากจะเก็บของท้ายรถ ผมกดคำว่า โฮ จากตัวกุญแจแช่ไว้แบบนี้ครับ ในขณะที่ประตูทุกบานยังล็อกอยู่นะครับ เพื่อป้องกันความปลอดภัย ขณะที่เราไปเก็บของด้านหลัง แล้วสามารถปิดจากตัวกุญแจรีโมทได้เหมือนกัน กดค้างไว้แบบนี้อ่ะตามผมมาดูด้านในนิดนึงนะครับ ผมขออนุญาตเปิดไปดูด้านใน ตัวนี้จะเป็นตัวดึงฝากระโปรงหน้า ฝาถังน้ำมัน ลมยางนะครับ ของตัว ซี เอ็กซ์ แปด รุ่นนี้เติมหน้า สามสิบหก หลัง สามสิบหก ก็คือ สามสิบหก สี่ล้อเลย หน้า สามสิบหก หลัง สามสิบหก ตัวนี้จะเป็นเลขตัวถังรถยนต์นะครับ จะแปะไว้ข้างประตู แต่จะไปต่อภาษีต่อทะเบียนนะลูกค้า จะต้องเปิดตรงนี้ขึ้นนะครับ เขาจะซ่อนไว้ตรงนี้ครับ ที่เขียนคำว่าวินฝาปิดไว้ ก็ขูดลอกลายจากตรงนี้ไปนะครับ เบาะก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ ปรับได้ ปรับเอนได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวดุลหลัง ถ้าเรากดค้างเบาะก็จะพองออกมา เอาไว้นวดหลังนะครับ ก็จะมี memory จากตัวเบาะอีก สองตำแหน่งนะครับ มีหนึ่ง มีสอง สามารถเซตได้ครับ ตามผมไปด้านหลังครับ ทีนี้ผมล็อกรถอยู่แบบนี้นะครับ ทุกอย่างล็อกหมดนะครับกุญแจมากับผมแปดสิบเซนผมสามารถเปิดท้าย จากตัวฝาท้ายโดยการกดครั้งหนึ่งแล้วปล่อยไปเลยนะครับฝาท้ายก็จะยกขึ้น แบบนี้นั่นหมายความว่าลูกค้าสามารถใช้จากตัวกุญแจรีโมทได้เปิดท้ายหรือจากตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่มันจะมีอยู่ปุ่มหนึ่งครับคุณลูกค้าตัวนี้ตัวปิดฝาท้ายนะครับตัวปิดฝาท้ายตัวนี้สามารถตั้งระยะห่างได้ผมจะกดลงมา ผมอยากได้แค่นี้ นี่ยังไม่เซ็ตให้เรานะครับพอได้ตำแหน่งเสร็จให้ลูกค้ากด ปุ่มตัวนี้ค้างไว้นะครับให้มีสัญญาณดังสองครั้ง อันนี้เซตให้เราแล้วแต่อยากจะ reset เขาออกไปนะครับกดค้างไว้เหมือนกันนะครับให้สัญญาณดังห้าครั้งครับ สอง สาม สี่ ห้านี่คือ reset ออกไป เซตสอง reset ห้านะครับแล้วผมจะให้ลูกค้าดูอีกอันนึงนะครับตัวนี้จะเป็นกล้อง กล้องถอยจอดนะครับอีกอันนึงจะมีปุ่มดำๆอยู่ตรงนี้ครับปุ่มนี้เอาไว้ล็อกนะครับสมมติว่าผมจะปิดฝาท้ายลงไปเลย นี่ผมเปิดขึ้นไปก่อน ผมจะปิดลงไปแบบนี้ เราสามารถกดล็อกจากปุ่มดำนี้ได้เลยนะครับประตูก็จะล็อกทุกบานนะครับป้องกันความปลอดภัยหลังจากที่เก็บของแล้วกล้องถอยจอดบอกไปแล้วเซ็นเซอร์ครับหนึ่งจุด สองจุด สามจุดแล้วก็สี่จุดนะครับอ่ะผมพามาดูยางอะไหล่ของ ซี เอ็กซ์ แปด ครับคุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่ของตัว ซี เอ็กซ์ แปด นะครับมันจะมีสอง สองชั้นด้วยกันเผื่อเก็บของตัวนี้ก็ได้นะครับ วิธีกดก็กดตัวนี้ขึ้นดึงขึ้นนะครับยางอะไหล่จะซ่อนไว้ตรงนี้ครับลูกค้านะครับตัวนี้เป็นยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะครับวิ่งไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตะขอลากจูงด้านหน้าคือตัวนี้นะครับอันนี้เป็นด้ามขันล้อนะครับด้ามขันแม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะตัวนี้จะเป็นช่องเก็บของนะครับแล้วก็จะมีตะขอลากจูงด้านหลังด้วยเวลาซื้อรถนะครับก็จะมีตะขอลากจูงด้านหน้าและด้านหลังให้นะครับแล้วตัวนี้สามารถพับเบาะได้นะครับตัวนี้เป็นเบาะตอนเจ็ดให้กดค้างแบบนี้ นะครับกดค้างแล้วก็พับลงไปแบบนี้เหมือนกันมันแยกโซนได้กดค้างแบบนี้ หัวหมอนก็จะพับลงแล้วก็ กดพับลงไปเลยแบบนี้เวลาขึ้นนะครับ ก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับจะมีความรู้สึกว่าจะกว้างขึ้นนะครับเผื่อเรานั่งห้าคนด้านในอยากจะเก็บของด้านหลังถ้าเผื่อไปปิกนิกนะครับก็ดึงขึ้นมานะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จแบตจะมีตรงนี้ให้นะครับในตัว ซี เอ็กซ์ แปด แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตสิบสองโวลต์มีให้เวลาเราไปปิกนิกนะครับ อ่ะไฟนะครับเปิดปิดได้นะครับตรงนี้ผมเปิดอยู่แบบนี้ถ้าผมปิดประตูลงไปจะดับให้อัตโนมัติถ้าลูกค้าลืมปิดนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าไฟจะติดตลอดเวลาผมปิดฝาท้ายลงไป อ่ะตามผมมาดู น้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมได้ของตัว ซี เอ็กซ์ แปด เมื่อกี้ผมดึงฝากระโปรงหน้าฝาถังน้ำมันนะครับน้ำมันที่เติมได้ของ ซี เอ็กซ์ แปด เบนซินตัวนี้จะเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อี สิบ แล้วก็ อี ยี่สิบ รุ่นนี้เติม อี แปดสิบห้า ไม่ได้นะครับก็เบนซิน เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ นะครับ อี แปดสิบห้า ไม่ได้ เก้าสิบเอ็ด ไม่ได้เครื่องยนต์ Skyactiv ทั้งหมดห้ามเติมเบนซิน เก้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็มี ซี เอ็กซ์ แปด เท่านั้นที่เติม อี แปดสิบห้า ไม่ได้ครับ เวลาเปิดฝาถังน้ำมันนะครับก็เปิดแบบนี้นะครับมันจะมีตัว แขวนฝาถังน้ำมันอยู่เวลาเราไปเติมน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้ให้เรานะครับเวลาปิดก็ปิดเข้าไปอย่าลืมบอกลูกค้าบอกเรา ปั๊มนิดนึงนะครับว่ามีที่แขวนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเด็กเขาจะปล่อยหรือจะห้อยโดนสีรถเรานะครับอ่ะผมพามาดูประตูหลังครับ จะมีตำแหน่งบอกชัดเจนนะครับตัวนี้จะเป็น ที่ล็อกเด็กนะครับ ล็อกเด็กจะมีประตูหลังซ้ายกับขวาถ้าผมกดลงแบบนี้ผมปิดเข้าไปเด็กเปิดจากข้างในไม่ออก เราต้องเปิดจากข้างนอกให้เขานะครับก็ยังมีประตูหลังซ้ายกับขวาก็ดีดมันขึ้นอ่ะพับเบาะครับ ถ้าพับเบาะตัวนี้เผื่อจะมีคนอยากจะขึ้นไปนั่งเบาะตอนที่เจ็ดนะครับเราก็สไลด์ออกมาได้นะครับ กดค้างแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับเอนลงมาก็จะกว้างขึ้นสามารถเดินเข้าไปได้นะครับ เบาะเจ็ดที่นั่งนะครับหรือคุณลูกค้า อยากจะพับอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันกดตัวนี้ มันจะมาระนาบเลยนะครับโทษทีนะครับปึ๊บเข้าไป กดตัวนี้ล่างนะครับกดตัวล่างปุ๊บม้วนลงมาเลยนะครับแล้วก็สไลด์มา แบบนี้ฝั่งนู้นเหมือนกันเบาะเขาเรียกว่าสี่สิบ หกสิบนะครับ อ่ะผมดันเข้าไป อ่ะผมพาไปเช็คเครื่องยนต์นิดนึงครับลูกค้าตามผมมาเลย เมื่อกี้ผมเปิดฝา กระโปรงหน้าเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็นห้องเครื่องนะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวนุ่มๆอยู่คือเหล็กค้ำฝากระโปรงก็ให้เราจับตรงที่เป็นยางนุ่มๆนี้นะครับก็จับขึ้นมาแบบนี้แล้วเอามาใส่ที่มีลูกศรบอกตำแหน่งเราชัดเจนนะครับ จะมีลูกศรบอกแบบนี้นะครับอ่ะผมพามาดู น้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกของ Mazda นะครับ เปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะตัวนี้เปลี่ยนที่ สี่หมื่น น้ำฉีดกระจกเติมตรงนี้ก็เปิดขึ้นแล้วก็เติมได้เลยนะครับผมแนะนำว่าให้เป็นน้ำเปล่าจะดีกว่านะครับตัวต่อมาครับตัวนี้จะเป็นหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำนี่คือถังสำรองหม้อน้ำจริงๆเขากากบาทไว้เลยนะครับ ห้ามเปิดนะครับน้ำยาหม้อน้ำใช้ของ Mazda เท่านั้นนะครับจะมีรหัสบอกชัดเจนว่า เอฟ แอล ยี่สิบสอง สามารถซื้อที่ศูนย์บริการได้กระป๋องละร้อยกว่าบาทนะครับจะมีระดับบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีระดับบอกอยู่นะครับมีคำว่า F กับ Low จะอยู่ F ก็คือ Full Low คือด้านล่างนะครับแล้วก็เลขเครื่องจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ด้านในนะครับถ้ามองเข้าไปจะเห็นเลขเครื่องอยู่นะครับ อ่ะเวลาเช็ค เหล็กวัดน้ำมันเครื่องครับก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ มันจะอยู่ในตำแหน่งมันจะมีขีดอยู่ต่ำสุดจุดรูต่ำสุดแล้วก็ตัวกลางก็ ติดเครื่องตอนเช้าๆนะครับก่อนติดเครื่องก็วัดหน่อยตอนเครื่องเย็นมันจะอยู่รูสองพอดีนี่คือระดับเหล็กวัดน้ำมันเครื่องแต่สำคัญตรงเวลาปิดนะครับ เวลาปิดเนี่ยให้ลูกค้า ใส่ลงไปแบบนี้แล้วกดให้มีเสียงดังนะครับ แบบนี้นี่คือสนิทแล้วเหล็กวัดแล้วก็ที่เติมไปดูแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ แบตเตอรี่ ของตัว ซี เอ็กซ์ แปด เบนซินตัวนี้นะครับเขาจะใช้ หกสิบห้า แอมป์นะครับ เท่านั้นห้ามใส่ลูกใหญ่กว่านี้หรือห้ามใส่ลูกเล็กกว่านี้เพราะรถ Mazda มีระบบ iStop รถที่ออกไปจาก Mazda นะครับที่โชว์รูมก็จะเป็นแบบเติมน้ำนะครับไม่ใช่แบตแห้งนะครับ สามารถเปลี่ยนที่ศูนย์บริการได้นะครับอ่ะ ผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้าลงไป เวลาปิดให้มันมา เข้าเคี้ยวเดิมนี่แหละครับแล้วกดลง แล้วผมแนะนำลูกค้าเวลาปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ให้ประมาณคืบหนึ่งนะครับปล่อยทิ้งลงไปเลย อย่าวางแล้วกดนะครับเพราะว่าถ้าวางแล้วกดเนี่ย อาจจะเป็นลักยิ้มได้เพราะน้ำหนักมือแต่ละท่านซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเช็คไฟหน้าแล้วก็ไฟเบรกให้ลูกค้าว่าสมบูรณ์ไหมนะครับเชิญเลยครับ อันแรกจะเป็นไฟออโต้ ไฟหรี่ ไฟหน้า ขอทางไฟสูงนะครับไฟสูงค้างนะครับไฟเลี้ยว นะครับจริงๆไฟเลี้ยวจะมีข้างกระจกด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้าย ไฟฉุกเฉินครับ โอเคไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินด้านหน้าครบสมบูรณ์รบกวนเช็คไฟเบรกด้านหลังครับ โอเคอันแรกนะครับผมเปิดไฟหน้า เหยียบเบรก ไฟเลี้ยว ฝั่งโน้น แล้วดูไฟถอยนะครับ ฉุกเฉิน โอเค เมื่อกี้ผมแนะนำการใช้กุญแจนะครับฝาท้ายน้ำมันเติมอะไรได้บ้างห้องเครื่องนะครับแล้วต่อไปผมพาไปดูฟังก์ชันภายในว่าฟังก์ชันภายใน ซี เอ็กซ์ แปด การใช้งานเป็นแบบไหนนะครับตามผมไปเลยครับ